พริกขี้หนูสองเม็ด ฟันร่วงไปถึงสามซี้ครับ เหตุการณ์นี้เกิดกับตัวผมเองครับ ในปากของผมนะครับ มีแต่ฟันปลอม เพราะเจอมาหลายเหตุการณ์ครับ เช่นเรื่องพริกขี้หนูสองเม็ด ฟันร่วงไปสามซี้ เหตุการณ์มีอยู่ผมว่าผมไปมัวดื่มสุรากับเพื่อน กลับมาตี 2 ตี 3 พอเข้าบ้าน แฟนก็บ่ยอมเปิดประตู๋ เลยอยู่บ้าน หน้าบ้านด่าแฟนไปเรื่อยๆ แฟนบ่ได้หลับบ่ได้นอน ก็เลยรำคาญ ผมก็เอาสากครกที่มีพริกติดออกมาสองเม็ดขว้างมาหาผม ผมก็บ่ได้มอง สากครกบินเข้าปากมาในที่ปากของผมครับ ดังตุ๊บ จ๋นปากเจ่อเลยครับ เพราะพริกขี้หนูที่ติดกับสากครกมาชนปากผม ผมปรากฏว่าฟันผมร่วงไปสามซี้ นี่คือที่มาที่ไปของพริกขี้หนูสองเม็ด ฟันร่วงไปสามซี้ครับ